มาค่ะ วันนี้เอื้อยชวนกินชวนเที่ยวจะพาไปกินร้านอาหารฝรั่งสไตล์ homey homey นะคะ เดี๋ยวไปลองดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
กดนี้ก่อนค่ะ ไป
ไม่มี
ต้น
กินนี่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เอื้อยชวนกินชวนเที่ยวนะคะ ก็มาอยู่ที่ร้าน Pike Place ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะอยู่ตรง ในปั๊ม ปตทนะคะ ซึ่งเป็นปั๊มปตทอยู่ตรงเส้นสิรินธรขาเข้าเมืองนะคะ ก็วันนี้ก็สั่งมาหลายเมนูด้วยกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราสั่งอะไรมากินกันบ้างนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศการตกแต่งร้านนะคะ
A few minutes later.
จานแรกก็มาแล้วนะคะ เป็นซุปทรัฟเฟิลนะคะ
พ่อกิน
ฮะ
ถ้วยใหญ่มากเลยดูสิถ้าเทียบกับมือ
พ่อมากิน
<laughs> เดี๋ยวเราก็ขอตักแบ่งกันนิดนึงนะคะ
ร้านเนี้ย ถ้วยใหญ่ทุกอัน
ตอนนี้ก็ มาลองตัวซุปทรัฟเฟิลนะคะ
ไม่กินมะเขือเทศ
โอเคโอเคแต่กินต้องกินสวยที่พ่อบอกนะ
ก็จะเข้มข้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้มข้นมาก
มันอยากกินหมูอ่ะกินไม่ยอมเผ็ดไหม
อันนี้ก็ ปกติ
ไม่เผ็ด
ค่ะ แล้วก็จานถัดมานะคะ ที่มาเสิร์ฟนั่นก็คือซุปลิ้นวัวค่ะโห หอมมาก
แต่ไม่ใช่ซุปดำนะซุปไม่อร่อย
เขาจะมีหอมเจียวอ่ะ
ไม่ใช่ซุปดำนะไม่อร่อย
แล้วก็ลิ้นนะคะลิ้นน่าจะนุ่มแน่ๆเลย
ไม่ใช่พ่อจะแบ่ง มากันเยอะพี่โซนจะกินถ้วยใหญ่เลยเหรอเอาถ้วยเล็กไปไหมถ้วยใหญ่พ่อกับแม่ได้กินด้วยกัน
เดี๋ยวขอตักแบ่งไปก่อน ซุปลิ้นวัวนะคะ ก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าว 1 จานค่ะก็
รู้ยังไม่เสร็จเลยพี่เลิกเรียน
ข้าวก็ค่อนข้างเยอะ
โอ้
ก็เลยขอแบ่งก่อนนะคะ
นานมากอ่ะ เลิกกินเลยเหรอ
ตักสิ
ซุปลิ้นวัวนะคะ
ไม่เอาอ่ะหนูชอบอันนี้กว่าเพราะว่ามันไม่มี
ว่ามันแบบว่า คาดหวังว่าต้องนุ่ม
เดี๋ยวพ่อแกะออกให้เดี๋ยวพ่อแกะออกให้เอาไหนอ่ะเอานี้ใช่ไหม
มะเขือเทศอ่ะ
อร่อย
มะเขือเทศเลย
นุ่ม
ไม่เอามะเขือเทศ
โอเคแต่มันร้อนอยู่เลยรอก่อนดีกว่าลูกมันร้อนร้อน
รสชาติก็จะ ออกเผ็ดนิดนึง
ไม่เป็นไร
อันมันร้อนอยู่ลูก
มันไม่ร้อนน่าจะกินได้
จะแบบว่า
มันร้อนอยู่จริงๆพ่อจับแล้ว
แซ่บๆเปรี้ยวๆนะคะ จานนี้ก็คือจานของน้องอันนะคะ นั่นก็คือสปาเกตตี้กุ้งค่ะ
นี่ สปาเกตตี้ตึ้งเนี่ย
พร้อมไข่กุ้งมาด้วยนะคะ ก็จะเป็นครีมซอส
ว่าสปาเกตตี้อะไร แต่ว่าจานนี้พี่โซไม่เคยกินเลย
พี่โซนเคยกินแล้ว
กินกับเรานี่แหละคราวที่แล้ว พ่อทำให้มันเย็นก่อนนะคะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะเดี๋ยวมันร้อนอยู่นะคะ
มันร้อนอยู่ยังไม่ได้กินเลย
ใช่
ไปอีก
คราวนี้ลองมาดู
กินอันนี้หมดก่อน
สปาเกตตี้นะคะ อร่อย กุ้งก็ให้มาแบบ ตัวใหญ่ใช้ได้เลย ไม่เล็กจิ๋วอะค่ะกำลังดี
อย่างลูก แต่เขาออกไปเชิงมีเดียมไปนิดนึงอร่อย
อันนี้นะคะก็เป็น hash brown
จำได้ว่าตรงไหนไม่ค่อยดีก็ไม่ต้อง
นี่ก็มีฮัทดาว
นะ
เดี๋ยวคราวนี้มาดูเมนูถัดไปนะคะ
ก็หาชิ้นเล็กๆ
ที่พี่เขามาเสิร์ฟก็คือ
ชิ้นเล็กๆจะได้กินง่าย
เอ้ยพอแล้วที่เล็กขนาดนู้น
ผักโขมอบชีส
ๆเดี๋ยวชิ้นใหญ่ติดคอ เดี๋ยวพ่อหาให้อีกน้องกินไปก่อน
โต๊ะเต็มเลยนะคะตอนนี้
อู้ชีสอู้ชีส
เอาอันนี้ออกได้ไหมคะ
เนี่ยสีส้มอ่ะเนี่ยสีส้ม
น้องแกะได้
ร้อน
อันนี้ไม่มี ถ้วยซุปเหรอช้อนซุป
Steak ค่ะ Steak น่ากินมากเลย นี่ก็คือเป็นทีโบน Steak นะคะ เราสั่งแบบ
อู้ อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
medium well ค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ
เคยกินที่มันอร่อยเคยกินแล้ว
คราวนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปที่ Steak เนื้อนะคะ หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แบบ
เขาจำไม่ได้
เหนียวนิดนึง แต่ว่าย่างมานุ่มกำลังดีนะคะ
นี่
น้องอันกำลังจะลุย Pizza นะคะ
อะไร Pizza
คนที่กินอร่อยอร่อยมากที่สุดนะคะ
อร่อยมาก
<laughs>
นี่ยังไม่ชนหน้า
หน้าเหมือนกันไหมหน้าเหมือนกันไหมดูดิ
หน้ายังไม่ชนหน้าสิ
โอเคโอเค เอากุ้งหน่อย
ให้
เอาปอด
ก็ ถ้ามาที่นี่ recommend ก็คือ Pizza นะคะ อร่อย แล้วก็ สปาเกตตี้ค่ะ อร่อย แล้วก็ ซุปลิ้นวัว ถ้าใครที่ทานเนื้อนะคะ แนะนำเลยนะคะ ร้าน Pike Place ก็ตั้งอยู่ที่ถนนสิรินธรนะคะ ถ้าใครแวะผ่านมาก็อย่าลืมมาลองทานดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปจากเอื้อยชวนกินชวนเที่ยวนะคะ